คนหุงข้าว เดี๋ยวขอคิดก่อนนะ คือช่วงนี้ผมเป็นคนที่ไม่ค่อยตามใจแม่ๆด้วยสิ อะไรนะ เดี๋ยวแม่จะไม่ตามใจบ้างหรอกอุ้ย ไม่ได้เลย อะไรนะ เดี๋ยวแม่ไปหุงให้อุ้ยดีใจจัง อะไรฮะอันนี้ ติดแม่ไว้2 ท่อน 2 3 ท่อน500เพลงอะไรฮะ ยังฮักคือเก่ามาอีกแล้วเพลงนี้ อุ้ยขอบคุณครับ ให้พินด้วย ขอบคุณครับขอบคุณครับอันนี้เป็นพินของแท้นะฮะเนี่ย นี่ขอบคุณมากๆครับผมน่ารักมากขอบคุณมากครับ
ค่ะแม่
นี่นะฮะ
ได้เดี๋ยวโอเคเดี๋ยวให้
ดีดให้ผมดูเหรอฮะเอ้ยดีดให้แม่ดู ดีดให้แม่ดู
สวัสดีค่ะแม่
ให้ดีดเหรอ
สามารถมอบดาวเป็นกำลังใจให้น้องลีโอได้นะคะแม่นะมอบดาวให้ลูกชายได้นะคะแม่อย่ามัวดูเพลินนะจ๊ะมอบดาวก็ได้นะจ๊ะ
ผมก็ดีดไม่เป็นด้วยสิ ดีแล้วนะ ให้อภัยได้ เดี๋ยวขอไปฝึกก่อนนะเดี๋ยวมาเล่นให้ทุกคนดูขอบคุณมากนะครับสำหรับพินนะ อ่ะอุ้ยอย่างนี้ไม่ได้แล้วงั้นไปเพลงอื่นไปเพลงต่อไปกันเลยฮะ โอ้ยฝากมาก่อนนะเนี่ยให้กอดไหมให้สิฮะ มากอดมา นี่ขอบคุณครับ ผมเหมือนกัน เพลงนี้นะฮะเมื่อกี้บอกว่าไม่ตามใจแม่ที่ผมพูดเล่นนะผมแค่อยากลองใจแม่เฉยๆอุ้ย ขอแล้วติดไว้ก่อนนะเดี๋ยวลองให้ฟังแน่นอน เพราะว่าเพลงต่อไปเนี่ยน่ารักจังเลยอ่ะ ขอบคุณครับ
เดินดีๆนะคะคุณแม่ค่ะ
อยากบอกชอบเธอชอบเธอสักกี่หมื่นครั้ง ตะโกนเสียงดังขอบคุณครับให้ดังไปทั้งทั่วฟ้า ก็เธอช่างน่ารักเหลือเกินมองเกินจนลืมกระพริบตา นี่คนหรือว่านางฟ้า เดินดินหรือเธอบินมาขอบคุณครับ อาหา น่ารักจังเลยอ่ะ ช่างน่ารักจริงๆ เกิดมาก็ยังไม่เคยเจอใคร ช่างสวยบาดใจสะเทือนไปแบบนี้ นี่คนหรือว่าวิตามินซี มองดูกี่ทีทำไมมันดีต่อสายตา ชื่อเสียงเรียงไรเล่าเธอ อยากจะขอเบอร์ทวิตเตอร์เธอมีไหม IG เฟซบุ๊กหรือว่าไลน์ TikTok เล่นไหม ถ้าได้ก็คงจะดี อยากบอกชอบเธอ ชอบเธอสักกี่หมื่นครั้ง ตะโกนเสียงดัง ให้ดังไปทั้งทั่วฟ้า ก็เธอช่างน่ารักเหลือเกินมองเพลินจนลืมกระพริบตา นี่คนหรือว่านางฟ้า เดินดินหรือเธอบินมา อาหา น่ารักจังเลยอ่ะ ช่างน่ารักจริงๆอยากบอกชอบเธอ ชอบเธอสักกี่หมื่นครั้ง ตะโกนเสียงดัง ให้ดังไปทั้งทั่วฟ้า ว่าเธอช่างน่ารักเหลือเกิน มองเพลินจนลืมกระพริบตา นี่คนหรือว่านางฟ้า เดินดินหรือเธอบินมา อาหา น่ารักจังเลยอ่ะ ช่างน่ารักจริงๆ สุดท้ายแล้วพร้อมกัน ก็เธอช่างน่ารักเหลือเกิน มองเธอจนลืมกระพริบตา นี่คนหรือว่านางฟ้า เดินดินหรือเธอบินมา อาหา พร้อมกัน ช่างน่ารักจริงๆ ขอบคุณครับ